สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาอยู่กับช่างอ้อนอีกคือเก่าครับ มาพ้อกันหลังเลิกงานครับพี่น้อง มื้อนี้เพิ่งออกกะมานะครับ อาบน้ำอาบในมาเรียบร้อยนะครับ มาพร้อมกับบรรยากาศแบบครึมๆ นะครับ ครึมๆ คือยังฝนสิตกเนี่ย แต่ว่าแบบฮ้อนๆ เอาๆ นำครับพี่น้อง แดดก็บ่ทันออกนะครับเนาะ มื้อนี้ได้เตา ได้หม้อ ได้กระทะมา มาเฮ็ดอีหยังกิน มาเบิ่งกันพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง <coughs> เมนูง่ายๆ นะครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นเมนูต้มมาม่านะครับ แต่เก่าเวลากินมาม่านี่ก็ต้องเป็นช่วงปลายเดือนนะพี่น้องเนาะ ช่วงปลายเดือน ช่วงใกล้สิสิ้นเดือนนะครับ เงินเดือนบ่ทันออกนะครับ แต่ว่ามาม่ามื้อนี้พิเศษครับพี่น้อง มากินมาม่าช่วงต้นเดือนนะครับ ช่วงต้นเดือนมีหยังวะติ พูดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง มาม่าช่วงต้นเดือนก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง มีไข่ มีกุ้งนะครับ มีเครื่องหลายๆ อย่างนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นปลายเดือนได้บัดนี้พี่น้อง ถ้าเป็นปลายเดือนมันก็สิเหลือแต่ส่ำนี่แหละนะครับเนาะ พวกนี้ก็สิบ่มีเนาะ มาเริ่มต้มกันเลยครับบัดนี้ โอ้ย นี่ครับ <coughs> เดี๋ยวพามาต้มกินมาม่าซดน้ำฮ้อนๆ ครับมื้อนี้ปะ อ่ะ ผมเปิดแก๊สแล้วเรียบร้อยครับ มาเริ่มต้มกันเลยบัดนี้ มาม่านะครับ ส่วนมากเวลาผมต้มนะครับ ผมสิใส่เป็นตัวนี้ครับ เครื่องนะครับ พวกทะเลนะครับ มีกุ้ง มีไข่นะครับ มันจะเข้ากันดีผมว่าเนาะ บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าตัวใดมันแซ่บนะครับ ก็เลยเอามาแนะนำนะครับ เอามาแนะนำซื่อๆ นี่แหละ อ่ะ ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยครับ ต้มแบบนี่แหละ ง่ายๆ นี่แหละครับพี่น้องนี่ ใส่เครื่องปรุงลงไปครับ ต้มแค่ห่อเดียวก็น่าจะพอแล้วครับมื้อนี้ เพราะว่า <coughs> เครื่องบักหลายนะครับ ทั้งไข่ทั้งอิหยังนำแน่นะ เป็นเมนูเด็กหอนะครับ เด็กหออยู่สมัยอยู่หอพักเนาะครับพี่น้อง นี่ ตั้งแต่ช่วงสมัยเรียนก็กินแต่แนวนี้แหละ มาม่าปลากระป๋องอยู่พอปานนี้ครับ ใส่ลงไป ห่อเดียวก็น่าจะอิ่มแล้วล่ะครับมื้อนี้ บ่กินหลาย บ่กินหลาย เดี๋ยวรอให้หม้อเดือดก่อนแป๊บนึงครับพี่น้อง โอ้ ต้มแล้วนี่เต็มถ้วยพุ้นเลยครับ เครื่องบักหลายหนึ่ง มา หม้อเริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวผมเอาเส้นมาม่าลงเลยครับ เอาใส่ลงไป พอใส่มาม่าแล้วเอาผักตามลงไปเลยครับ นี่ใส่ผักลงไปเลยครับ เอา เผ็ดครับลงไปเลย กุ้งครับ กุ้งใส่ลงไป เครื่องเน้นๆ นะครับ เครื่องเน้นๆ เลย นี่ อ่ะ คนจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่ลูกชิ้นลงไปครับ เอา ส่ำนี้ก็พอ กินบ่เบิด มาหม้อเดือดแล้วเดี๋ยวผมตอกไข่ลงเลยบัดนี้ครับ นี่ สองหน่วยเลย เสร็จแล้วเรียบร้อยบัดนี้ครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยครับพี่น้องสำหรับเมนูต้มมาม่าครับมาไปแซ่บๆนำกันมาเลยครับ มาม่าวันนี้ครับพี่น้องเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับ ต้มมาม่าครับ ต้มมาม่าต้นเดือน นะครับมีกุ้งแถมมานำมีกุ้งมี เห็ดนะครับมีไข่ ถ้าปลายเดือนก็สิเหลือตั้งแต่เส้นมาม่าเอาไปต่อยแล้วครับอย่างเดียว เดี๋ยวสดซิมมันคำแรกมั้งครับ เข้มข้นดีขนาดครับ ลงมือเลยแล้วกันมาเนี่ยมาได้ครับมาได้พี่น้องมาเนี่ย ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำนะครับ แต่ว่ากินมาม่าครับมาเนี่ย <coughs> ยังอ่อนๆอยู่เลยครับ เผ็ด ลมมาแล้วครับบัดนี้ สีเย็นๆนะจังหน่อยนึง กินง่ายๆแน่นี่แหละครับหลังจากเลิกงานมา กินข้าวมาหลายมื้อแล้วครับแบบเป็นเมนูกับข้าวมาหลายมื้อละ เดี๋ยวมื้อนี้เป็นเมนูกินเล่นจังหน่อยนึง อู้ นี่เสตาซะแล้วครับ ได้ลูกชิ้นมานำ ลูกชิ้นแซ่บ ซ้ำนี่ก็แล้วเศร้าย้อนครับพี่น้อง นอนเบิดมือเท่าคำเลยได้บ่เนี่ยกินซ้ำนี่แหละครับ ตื่นที่เดียวมื้อแรงเลยครับ กินข้าวแรงแล้วก็เข้างานนะครับ คันมานั่งแล้วก็แดดออกรถได้บ่เนี่ย ท้องฮ้อง <coughs> กินอยู่กับฮ้อง ได้กุ้งมาบักหลายโตนะครับ กุ้งที่ซื้อมาเมื่อวานนี่แหละ ที่ว่าเอามาลาบนะครับ แบ่งไว้ เครื่องเน้นๆ พุ้นนะ ไข่แบบให้มันเป็นยางตูมนะ แบบบ่สุกแฮง หวานๆ เลยครับ ส่ำนี่ นวล แซ่บคักแม่พี่น้อง กินแบบง่ายๆนะครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย <coughs> ก็เรียบร้อยไปนะครับพี่น้อง มื้อนี้สำหรับเมนูต้มมาม่านะครับ ต้มมาม่าแบบพิเศษนะครับ ช่วงต้นเดือนนะครับ แต่ว่าปลายเดือนมันก็อาจสิเหลือตั้งแต่แบบมาม่าอย่างเดียวนะครับ คือสิบ่มีแนวมาใส่ดอกนะครับเนาะ ตอนนี้ก็เอามากินยามมื้อเช้านะครับ หลังจากเลิกงานมาแล้วครับพี่น้อง เป็นอาหารเช้าครับมื้อนี้ กินแล้วก็สิได้รีดผ้ารีดแพรได้บัดนี้ครับ หลังจากรีดผ้ารีดแพรแล้วก็สิได้พักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นตื่นมายามมื้อแลงนะครับ มาสู้งานกันใหม่นะครับ นี่แหละครับพี่น้อง วิถีชีวิตของมนุษย์โรงงานนะครับเนาะ ก็ฝากนะครับพี่น้อง มื้อนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ เบิ่งแล้วถ้ามักหรือว่าถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำแน่เด้อครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ผิดพลาดประการใดหรือว่าบ่สุภาพ ก็ขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้นำคือเก่า ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ